สงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือสงครามอะไรและมีที่มาจากไหนเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านทุกคนไปรับชมกัน สงครามโลกคือความขัดแย้งทางทหารในระดับนานาชาติที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในภูมิภาคเดียว แต่ขยายวงกว้างไปครอบคลุมหลายทวีปและมีประเทศมหาอำนาจของโลกเข้าร่วมรบ ก่อนยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามโลกเกิดขึ้น ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ อาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์มกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียฮังการีพร้อมพระชายาถูกลอบปลงพระชนม์และสิ้นพระชนม์ขณะเสด็จประพาสกรุงซาราเยโวเมืองหลวงในบอสเนีย ทำให้ออสเตรียฮังการีที่ต้องการปราบปรามพวกสลาฟในเซอร์เบียอ้างเป็นสาเหตุในการลงโทษเซอร์เบียว่าอยู่เบื้องหลังการสิ้นพระชนม์ของอาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์พร้อมพระชายาออสเตรียฮังการีเรียกร้องให้เซอร์เบียส่งบุคคลที่เป็นผู้ก่อการมาลงโทษและทำให้ออสเตรียมีสิทธิในการเข้าร่วมไต่สวนและติดตามผู้กระทำผิดมาพิจารณาคดี เซอร์เบียไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องของออสเตรียฮังการีได้ทั้งหมด เซอร์เบียเลยไปขอความช่วยเหลือจากรัสเซียที่เป็นประเทศพันธมิตรกัน รัสเซียจึงเริ่มระดมพลเยอรมนีที่เป็นพันธมิตรของออสเตรียฮังการี ได้เรียกร้องให้รัสเซียหยุดการระดมพลแต่ก็ไม่สำเร็จ ฝรั่งเศสก็สนับสนุนรัสเซียทำให้ออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบีย แอลมันทำให้เยอรมนีต้องประกาศสงครามกับรัสเซียและฝรั่งเศสในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมและวันที่ สาม สิงหาคมตามลำดับ อังกฤษที่เป็นพันธมิตรกับฝรั่งเศสและรัสเซียไม่พอใจที่เยอรมนีละเมิดความเป็นกลางของเบลเยียม โดยกองทัพของเยอรมันบุกโจมตีฝรั่งเศสด้วยการเดินทัพผ่านเบลเยียม อังกฤษเลยประกาศสงครามกับเยอรมนีในวันที่ สี่ สิงหาคมสงครามระดับท้องถิ่นจึงขยายตัวเป็นสงครามระหว่างประเทศในภาคทวีปยุโรป เมื่อสงครามเกิดขึ้นประเทศต่างๆคาดหวังว่าสงครามนี้อาจสิ้นสุดลงภายใน สามถึงสี่ เดือน แต่สงครามกลับยืดเยื้อและยาวนานกว่า สี่ ปีและพัฒนาจนกลายเป็นมหาสงคราม Great War และยังนำประเทศต่างๆกว่า สามสิบ ประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องและร่วมรบด้วย สงครามนี้ได้ขยายตัวไปยังดินแดนส่วนต่างๆทั่วโลกสงครามในยุโรปจึงกลายเป็นสงครามโลกในที่สุด สงครามโลกส่งผลทำให้เกิดการปฏิวัติรัสเซียในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ทำให้รัสเซียเป็นประเทศแรกของโลกที่นำแนวคิดสังคมนิยมมาประยุกต์ใช้ในการสร้างประเทศให้เป็นคอมมิวนิสต์ตามอุดมการณ์ลัทธิมาร์กซ์ และเมื่อผ่านไปจนกระทั่งปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพั เก้าร้อยสิบแปด เป็นช่วงที่เริ่มจะจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว เยอรมันที่เริ่มตีประเทศอื่นก็เริ่มไม่ชนะ ก็ทำให้อาวุธที่ใช้ต่อสู้เริ่มหมดลง และอาหารก็เริ่มไม่มีจนกระทั่งเยอรมนีขอยุติสงครามอย่างสันติและลงนามสนธิสัญญาแวร์ซายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หลังจากที่เยอรมนีประกาศยอมแพ้สงครามก็เกิดการลงนามสนธิสัญญาแวร์ซายเกิดขึ้นทำให้เยอรมนีจะต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามอย่างมหาศาล และเสียดินแดนบางส่วนดินแดนที่เยอรมนีเสียไปคือดินแดนที่เป็นอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักที่ทำให้เยอรมนีได้เงินอย่างมหาศาลไปด้วย และมีการลดอาวุธ เงื่อนไขนี้เป็นบทลงโทษที่ร้ายแรงต่อเยอรมนีทำให้เกิดความยากลำบากทางเศรษฐกิจและความไม่มั่นคงทางการเมือง เลยมีการจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่า สันนิบาตชาติ League of Nations ขึ้นมาเพื่อแก้ไขข้อพิพาทและความขัดแย้งระหว่างประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสงครามและยังธำรงรักษาสันติภาพ แนวทางการดำเนินงานของสันนิบาตชาติจึงเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศทั่วโลก และเพราะเหตุนี้เองในสงครามโลกครั้งที่สองสันนิบาตชาติจะโดนยุบลงเพราะไม่มีกองทัพเป็นของตัวเอง และเป็นเชื้อไฟให้อดอล์ฟฮิตเลอร์ก่อสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็จะเห็นได้ว่า เป็นสงครามที่ยาวนานและเป็นสงครามที่ใหญ่มากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกที่ทำให้เกิดการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติ สูญเสียมนุษย์หลากหลายล้านคนเศรษฐกิจเกิดย่ำแย่และตกต่ำมากที่สุดในรอบของประวัติครั้งใหญ่กว่าที่ผ่านมา และสงครามโลกในครั้งนี้ทำให้โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมากมายหลายอย่าง และผลของสงครามทำให้เราได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ที่โลกของเรานั้นเคยเกิดสงครามนี้ขึ้นมา และได้เรียนรู้ไว้เพื่อเป็นกรณีศึกษาเอาไว้จนถึงปัจจุบัน